แต่บุ๊กนอนไปตั้งแต่2 ทุ่มใช่ไหม ผมนอนไป2 ทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1จริงๆก็5 ชั่วโมงกันนะ พอแล้วปะ ใช่ไหม ถ้าเรานอนเฮ้ยไม่ใช่2 ทุ่มดิ ไม่ใช่ดิ พวกนอนไปกี่โมงวะ2 ทุ่มมันกินข้าวอยู่เลยนี่ นอนกี่โมง3 ทุ่มเหรอ กินข้าวเสร็จกลับมานอนอาบน้ำ3 ทุ่มมั้ง3 ทุ่ม4 ทุ่ม5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตี 1 4 ชั่วโมงเอง พอไหม พอละ พอละ ไปแล้วดีกว่า มาไลฟ์ ให้ทุกคนอยู่เป็นเพื่อน โอเคครับบ๊ายบายทุกคนฝันดีนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับไทยแล้วครับเจอกันครับบ๊ายบาย